สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลงไหนเอ่ย ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ
ชื่อนัทค่ะ
นัดไม่
นัด
ตัวตัวละคร
อืม อ
โอ้ยจะจีบสาวหีน่อยไอ้ท่านนี้กูไม่น่าตามมึงเลย
ลงสุสานได้ไหม ว่าหรอก
ดูดิ ดูดิดูดิดูดิ ดูพี่ปอนดิโหพี่แม็กก็ดิ
นะ ละลิกละลีนะ
อืม
มันได้เลยแหละ
สร้างความ <laughs> สร้างความสุขไปเรื่อย โอ้เนี่ยไม่มีคนเลยวะ มีคนปะเนี่ย
ไม่มี
นะฟาร์มได้ปืนแล้วไปภายในเลย
เจมบอกว่า
เอ้า
กูเห็นมึงหลายรอบแล้วพวกมึง
มึงพักบ้างโอ้มันไม่ใช่อยู่กับ
เออ
จี เอ็ม ปะวะ
ไปได้ยัง
โอ้โหเพียบเลยโอ้โห
โอ้เพียบเลย
อยู่รูล่างอ่ะ
หมดไปดี สายกาด ลงกันนะพวกมึง
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยมีบ้านตรงนี้ด้วยเหรอ
ย้อน ไปหนึ่ง โดดมาแล้วในบ้าน
ข้างหลังวะ
ยิงหลังฟรีเลยพี่ปอน ยิงหลังฟรีเลยนี่
ไหนอ่ะ
Watch out!
ยิงฟรียิงฟรีเร็ว
พี่บอลระวังฝั่งก่อน
บ้านมีน้อยบ้านมีน้อยมี
เนี่ย ไปไปบอลไปแทนดีกว่า
ไปดิ
มีน้อยอีกหนึ่งพี่ ยิงโคตรเอ้ยเพื่อนเราช่วยแล้ว
เนี่ย
น้อยอีกหนึ่งพี่
โอ้ดับบ่อยจังวะ
อุ้ย
ฟังเออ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 
มันอยากมันหลังมันเยอะละ ข้างหลังด้วยแม่ง แม่เจ้า ไม่น่ารอด
ตรงไหนวะแทน
หินหน้าผมพี่เพียบเลย
เฮีย
บนเขามึงก็มีนะ
โอ้ ดับอ่ะกูฟังได้ เบื่อ
Watch out!
อีกสองตัวตรงนี้พี่ หินสองตัวพี่บอลช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปยิงเลยไปยิงกันเลย ไปยิงก่อนเลยพี่บอล หมดยังหมดยัง
หมดหมด
จัด
มันแม่นมากเลยเฉียวไปเฉียวมาอยู่ มาเลย
ตัวใกล้มีนะ
Marked a location.
ซากมาก
โคตรซาก
ป่าจะมาแล้วป่าสโมก
รถไฟ แถวบ้าน พี่ปอนถอยขึ้นมาก่อนพี่กลับมาก่อน
โอ้ยอยู่ไม่ได้เฮียโอ้โห ตรงบ้านแม่งยิงได้ เฮีย
ไปช่วยหน่อยพี่แม็กตัวหินน้องแล้ว
สโมกมาหน่อย
มองแล้วมองแล้วมองแล้ว
ดูตัวนั้นไว้
โอ้โห
โอ้ย
หินน้องแล้วพี่หินน้องแล้ว
ไม่รู้จะหลบไปทางไหนอะโต๊ะหินยังอยู่ใช่ไหม
น้องแล้วน้องแล้ว
นอก เข้าวง ดักไอ้เหี้ยนั่น
ส่วนเขียวผมจะหมดว่ะ
ทุนเขียวกับพี่มี
มีอะไรพี่ขอหน่อย
อ่าไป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 
บักกี้อยู่ข้างหน้าแล้วพี่
นอนนอน ตัวซ้ายด้วยแทน สามตัวเลย นอนกันหมดเลยมั้ง
เฮ้ยอยู่ข้างหน้ากูเลยโอ้โหไอ้เหี้ยชุดพราง โอ้โห เฮ้ยชุดพรางมันยังขนาดนี้เลยเหรอวะ เหี้ย
มองยากมองยาก
เออไม่ไม่ไม่เห็นเลยเมื่อกี้พี่ ไอ้เนี่ยจบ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 ไอ้คนโอ้โห นึกว่ากล่องนั้นอะ เหลือยังเหลือ
ขวานะแทนมีขวามีขวา
ใช่ใช่ใช่ เติมมาละ ล่างเนิน เห็นไหมทำไมจะกินไม่ได้วะ
เจองูเลยพี่
เฮ้ยอยู่ข้างหน้าวะ ไหนไงยิงเขาอยู่ เนี่ยบนเนินนี่แหละวะ
เปิดตัวแล้วเว้ย
ขวาเปล่านั่นไง กูว่าแล้ว
อืม
นานนานไงล่ะไงล่ะเอกเอกเอกตอนเช้าไหมล่ะ
เอกเอกเอกก็มาวะ
กายกาย